จังหวัดจันทบุรีจัดงานรัฐพิธีวันยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และจัดการมอบรางวัลแก่ผู้โชคดีที่ซื้อสลากกาชาดของจังหวัดจันทบุรี
จังหวัดจันทบุรีจัดการประชุมส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาราคามันสำปะหลังของเกษตรกรในจังหวัดจันทบุรีที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้
มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจัดกิจกรรมวันมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์วิชาการครั้งที่หนึ่งเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่เศรษฐกิจประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันพุธที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
ครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ จังหวัดจันทบุรีจัดงานรัฐพิธี วันยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ และจัดการมอบรางวัลแก่ผู้โชคดีที่ซื้อสลากกาชาดของจังหวัดจันทบุรีด้วยครับ ที่ห้องประชุมหนึ่งศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้นำข้าราชการทหารตำรวจ กลุ่มพลังมวลชน ร่วมวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายเครื่องราชสักการะ และกล่าวถวายราชสดุดีหน้าพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในงานรัฐพิธี วันยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทรงกระทำยุทธหัตถีมีชัยชนะ ต่อสมเด็จพระมหาอุปราชาของพม่า เมื่อวันจันทร์เดือนสอง แรมสองค่ำ จุลศักราช เก้าร้อยห้าสิบสี่ อันตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า คณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กำหนดให้วันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี เป็นวันยุทธหัตถี หรือวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และไม่ถือเป็นวันหยุดราชการ นอกจากนี้ภายหลังจากเสร็จสิ้นพิธีวันยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้ว นายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยนางสุปราณีชาติไพศิษฐ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี ได้ทำการมอบรางวัลแก่ผู้โชคดีที่ซื้อสลากกาชาดของจังหวัดจันทบุรี ได้รับโชครางวัลที่หนึ่ง ได้แก่นายสุนทรสะอาด ผู้โชคดีจากอำเภอโป่งน้ำร้อน ซึ่งรับรางวัลรถยนต์กระบะวีโก้แชมป์ เอ็กซ์ตร้าแคป สองจุดห้า เจ Power และรางวัลที่สอง รถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ดี อีกจำนวน หก รางวัล
ทีแรกผมไม่รู้ว่ามันตัวเองโดนนะครับซื้อพอในไว้ในกระเป๋าจนทางเสมียนตามอำเภอ โทรศัพท์ไปผมเลยทราบว่าตัวเองโดนไปเช็คดูรางวัลว่ามันโดนรถก็ความรู้สึกก็ดีใจนะได้รถทั้งหมดสามเล่มพอดีร่วมกับผู้ช่วยสามคนนะครับน่าจะใช้ประโยชน์ทำสวนทำไร่นะครับค้าขายแล้วซื้อแน่นอนซื้อทุกปีผมผมเป็นกำลังบ้านมันโดนบังคับเหมือนกับบังคับอะนะทีนี้เขาหักเงินอะไรไปแล้วจำเป็นต้องเอาครับทุกปีทุกปีก็ก็ก็อยากให้มันช่วยกันซื้อเพื่อที่จะได้ช่วยทางจังหวัดด้วยนะงานกาชาดตรงนี้ครับช่วยทางจังหวัดเพราะเงินรายได้นั้นของจังหวัดอยู่แล้วครับก็อยากเชิญชวนให้พี่น้องปีหน้านะครับปีหน้าต่อไปจะได้ ช่วยกัน